หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกกังวลกับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนณขณะนี้นะก็ค่อนข้างระบาดรุนแรงไปดูที่ยุโรปก็ติดกันเป็นเบือ อเมริกาก็ทำลายสถิติรายวันนะมา2รอบแล้ว มาที่ประเทศไทยหน่อยท่านผู้ชมนะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะถึงข้อมูลความรุนแรงของเจ้าโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยว่ามันเป็นอย่างไร จากการที่เราเจอกับมันมาร่วมๆเดือนเนี่ยมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างเขาบอกข้อมูลนี้เนี่ยนะที่เขาเปิดเผยเนี่ยมันอ้างอิงมาจากข้อมูลประเมินสถานการณ์ด้านการระบาดวิทยาอาการแสดงเนี่ยแหละว่ามันเป็นอาการอะไรยังไงบ้างณวันที่ 13 มกราคม 2560 มี 6 ข้อด้วยกันครับท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าข้อ1เนี่ยนะอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ยสมมุติว่ามีผู้ติดเชื้อ 1,000 คน ก็จะมีผู้เสียชีวิตเนี่ย1คนใน 1,000 นั้นนะฮะสำหรับสายพันธุ์โอมิครอน 2 ครับนะเขาบอกพบผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยต้องถึงขนาดใส่ท่อช่วยหายใจเลยเนี่ย 2-3 คนในจำนวน 1,000 เช่นกัน ข้อ 3 ในการติดเชื้อเนี่ย 1,000 คนเนี่ยนะฮะจะมีอาการปอดบวมจำเป็นต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ 1,000 คนนี้จะมี 10-15 คน ข้อ 4 ครับเขาบอกผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยมีอาการหรือมีอาการก็แค่เล็กน้อยคล้ายๆโรคหวัดนะหรือไข้หวัดใหญ่ ข้อ 5 ครับ วัคซีนโควิด -19 ก็ต้องฉีดนะและการป้องกันตนเองก็สำคัญเป็นการป้องกันการติดเชื้อและลดความรุนแรงของโรคนี้ได้ด้วย ข้อ 6 ครับเขาบอกการแพร่เชื้อของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย อัตราการแพร่เนี่ยมันสูงมาก พบว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยที่ติดเชื้อโอมิครอน1คนเนี่ยนะฮะจะสามารถติดเชื้อเพิ่มได้อีก 9-10 คน ก็ถือว่าเป็นการแพร่ที่มันแบบอัตราการแพร่เนี่ยมันไวมากเนี่ยแล้วก็รุนแรงในที่นี้คือการแพร่นะอำนาจการแพร่กระจายเชื้อมันไม่ได้หมายความว่าติดแล้วอาการมันจะหนักไม่ใช่นะรุนแรงของผมหมายความว่ารุนแรงในการแพร่1คนสามารถติดได้ 9-10 คนซึ่งมันแรงกว่าเดลต้าการแพร่กระจายเนี่ยแต่อาการเนี่ยมันไม่หนักมันน้อยกว่าเดลต้าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นสวมแมส2ชั้นเอาให้มันรถแบบชิดๆมิดๆหน่อยท่านผู้ชมนะพูดประมาณนั้นละกันอย่าให้มันแบบขยับเปิดนู่นเว้านี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เช่นนั้นอากาศที่มันมีเจ้าโควิด -19 มันปนเปื้อนอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้าไปได้และเราจะสูดเข้ามันไปในระบบการหายใจเรามันก็ทำให้การติดเชื้อเกิดขึ้นหรือแม้จะเป็นการล้างมือบ่อยๆเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจับมาเนี่ยมันมีอะไรติดเชื้อมาบ้าง นะมันก็เป็นเรื่องที่ดีในการล้างมือบ่อยๆสร้างสุขลักษณะให้เราได้ล้างมือบ่อยๆนะทุก30นาทีทุก1ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี 3 ครับ Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมอันนี้สำคัญมากๆก็ต้องไปเว้นระยะห่างหน่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงอากาศสถานที่ปิดเช่นห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะมีเครื่องฟอกอากาศที่มันแบบฆ่าเชื้อโควิดได้เดี๋ยวนี้เขามีเคลมกันหลายตัวนะฮะนะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคโควิด -19 ได้ด้วยเช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องระวังดูแลตัวเองเป็นอย่างมากๆขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ